สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ เอ บี Coffee กาแฟผงสำเร็จรูปผสมรังนกและคอลลาเจนคุณภาพพรีเมียม สนใจโทร ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สอง ห้า
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากดันค่ะ
คันปากอยากดันนะคุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้านะฮะเป็นกาแฟที่ต้องบอกไว้ก่อนว่ารสชาติอร่อยมาก
อืม
กลิ่นหอมอร่อยเลยทีเดียวนะแล้วก็ดีต่อสุขภาพดียังไงเดี๋ยวจะมาบอกเพราะว่ามันบำรุงสุขภาพด้วยกาแฟตัวนี้ชื่อว่า
จริงค่ะ
เอ บี Coffee นะ
อืม
กาแฟผสมรังนกและคอลลาเจนนะฮะน้ำตาลและก็คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ใครที่กลัวว่าดื่มกาแฟแล้วจะอ้วนไอ้ตัวนี้ไม่นะฮะตัวนี้ไม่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 ส่งผลิใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
อ้อ เล ศ ค่ะ
เพราะว่าสารสกัดของเขาไม่ว่าจะเป็นรังนกคอลลาเจนกาแฟก็ใช้พันธุ์อาราบิก้านะฮะอะโวคาโดถั่งเช่าแล้วก็ตังกุยสารสกัดจากส้มแขกครีมเทียมทำมาจากน้ำมันรำข้าวแล้วก็ขมิ้นชันตัวนี้จะดูแลนะฮะในเรื่องของการดื่มกาแฟอย่างมีความสุขและก็ปลอดภัยด้วยให้นึกถึง
อืม
เอ บี Coffee ครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้มากับโปรคุ้มสุดคุ้มเลยปกติใน หนึ่ง กล่องเนี่ยเขาจะมี ยี่สิบ ซองด้วยกันนะคะ แต่วันนี้ถ้าคุณรับไปเลยจำนวน สี่ กล่องเขาจะแถมให้เลยกับแก้วนะคะ เอ บี Coffee หนึ่งใบ แล้วก็ เอ บี Coffee อีก หนึ่ง ซองที่เขาแถมมาให้แบบนี้เนี่ย เพราะว่าจะให้คุณผู้ชมชิมก่อน ถ้าเกิดว่าชิมไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าไม่อร่อย รู้สึกไม่พอใจ เขายินดีคืนเงินเต็มจำนวนเลยนะคะ ในราคาพิเศษอะเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะจำไว้เลยไม่พอใจยินดีคืนเงินเพราะฉะนั้นรีบโทรเข้ามานะคะ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สอง ห้า ย้ำค่ะ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สอง ห้า ค่ะ
อ่ะเขาบอกดุเดือดกันเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับละครเรื่องนี้นะฮะอั้มพัชราภากับมิกค์ ทองระย้าเปิดเรตติ้งนะจากศัตรูสู่หัวใจใช่ไหม
ใช่แม่
นะฮะเขาบอกว่าตอนแรกเป็นยังไงบ้าง
ตอนแรกเนี่ยเขาก็บอกเลยนะคะว่าเปิดตัวมาเนี่ยเรตติ้งก็ถือว่าสูงแล้วประมาณเลขห้า
ห้าใช้ได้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 ค่ะ
เลขห้าก็ถือว่าสูงเนาะเพราะว่าวันที่เขาเปิดละครมาวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่ตรงกับวันลอยกระทง
วันลอยกระทง
เพราะปกติแล้วคนจะไม่ค่อยได้ดูวันนั้นเท่าไหร่ แต่ถ้าได้ห้าเนี่ย
เมามาซาร่าก็ไม่ว่างนะ
เขาไปไหนอะแม่
ลอยอังคาร
เอ้ย หนูก็นึกว่าลอยกระทง
ลอย ลอยกับอังคาร
เออเนี่ยแหละ ถือว่าดีอยู่เนาะแม่ เพราะว่าจริงๆวันนั้นคนไม่ค่อยได้ได้ดูทีวี เพราะเขาออกไปลอยกระทงกัน
มาแต่ตอนหลังๆเขาก็ไม่ไปกันนะเขากลัวโควิดกันนะ
เอาเหรอ
ใช
นึกว่าเขาจะหายกลัวกันแล้ว
่ ไม่ไม่ไม่คนไทยเขาก็กลัวอยู่แล้วไงต่อฮะ
อืม ก็ถือว่าดีอยู่นะแม่ในในเรตติ้งประมาณนี้ เอาเป็นว่าหลังจากนี้เนี่ยคิดว่าเรตติ้งน่าจะเพิ่มขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าได้นี่เลย แม่อั้มพัชราภามาแสดงเนาะ เพราะว่านานๆทีเนี่ยเขาจะแสดงละครทีนึง
ปีละเรื่อง
ใช่แล้วเขาอืม
ปีละเรื่องเท่านั้นนะอ้ำเนี่ยนะกับมิกค์ ทองระย้าเป็นการพบกันครั้งแรกเลยนะฮะข่องพระเอกผิวขาวหยวกกล้วยนะน้องมิกค์
อืม ใช
ทองระย้านะฮะ
ค่ะ
หิวนะครับมิกค์ ทองระย้าที่ฉันหิวมากเลย
หุ่นก็ด
หุ่นดีผิวดี
เอีอ
เด็กสระบุรีเป็นมามาคาร่าบ้านอยู่ปทุมนะเออนี่เขาสระบุรี
ค่ะ อ๋อ
นมดีกะหรี่ดัง
ค่ะ
พูดได้นะคะเพราะว่ากะหรี่เขาคือเขาขายกะหรี่พัฟสระบุรีเขามีกะหรี่พัฟเคยผ่านไปไหมแม่จะไปซื้อไส้ทุเรียนไส้อะไรอย่างเงี้ยไส้องุ่นไส้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมาคาร่าชอบกินกะหรี่พัฟไหมคะ
อ๋อ ค่ะแม่เคย อ่ามีหลายไส้ อืมค่ะ
ไส้ไก่อ๋อไก่ดิบไก่สดลูก
ไส้ไก่ อืม หุยแม่จะบอกว่าเขาไปกินที่ไหนอะคะ
กินริมตลิ่งนะฮะ
เอาริมตลิ่ง
แล้วก็ลากกินแล้วก็สะบัดสะบัดสะบัดนะคะแล้วบางทีก็ม้วนม้วนม้วนแล้วก็ลงไปในน้ำ
<laughs> ดูแปลกๆเขามีอาการแปลกเนาะแม่เนาะอืม
ไอ้นะคะแล้วก็ออกลูกเป็นไข่นะคะ
ค่ะ
นางงามพูดเรื่องการเมืองไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะน้องน้ำนะฮะภัทรพรใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มิสแกรนด์ไทยแลนด์คนล่าสุดนะฮะเมินถูกบูลลี่ว่าทำไมสีผิวแล้วก็สัญชาติเหมือนพวกโรฮิงญา
อ๋อเธอโดนหนักเหมือนกันนะสำหรับน้องน้ำพัชรพรนั่นเองนะคะเธอเป็นนางงามที่มีจุดยืนในเรื่องของการเมืองที่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะเธอก็ออกมาพูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอก็ไม่กลัวกับคำสาปที่บอกว่านางงามกับการเมืองเป็นเรื่องต้องห้ามเธอบอกว่าส่วนตัวแล้วมองว่าการที่จะเลือกแสดงความคิดเห็นหรือว่าเลือกที่จะไม่แสดงความคิดเห็นแต่ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยมันเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าเราเองคำนึงถึงผลประโยชน์ของสังคมอย่างไรหลายคนอาจจะมองว่านางงามเนี่ยต้องรักเด็กนะคะเธอก็บอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราก็กำลังทำอยู่เหมือนกันเหมือนเป็นการรักเด็กนี่แหละเพราะว่าการที่ออกมาท้วงติงรัฐบาลถือว่าเป็นการสร้างอนาคตให้เด็กรุ่นหลังเพราะว่านางงามสมัยนี้ไม่ได้มีดีแค่พูดว่ารักเด็กแต่ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างเพื่ออนาคตของเด็กๆรุ่นหลังส่วนกระแสดราม่าที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านของน้องน้ำเขาก็บอกว่าเธอไม่โกรธหรือว่าเกลียดนะเพราะว่าก็เคารพในความคิดของคนอื่นเหมือนกันที่เขาเนี่ยก็ต้องการที่จะให้คนอื่นมาแสดงความเคารพในความคิดเห็นเราเองก็ต้องการแบบนั้นตอนนี้แอบมีดราม่านอกเหนือจุดยืนทางการเมืองก็คือมีคนที่มาบูลลี่เรื่องของสีผิวของเธอสัญชาติของเธอถึงขั้นที่บอกว่าเธอเนี่ยเหมือนกับเป็นโรฮิงญาเลยเธอก็บอกว่าการคอมเมนต์แบบนี้มันดูเกินไปฝากถึงคนประเภทนี้ว่าคุณพูดได้สนุกปากแต่คนที่ได้ยินไม่สนุกไปกับคุณด้วยนะมองว่าเป็นการคอมเมนต์เกินสิทธิการที่คนหนึ่งมีรูปลักษณ์ในแบบที่คุณไม่ชอบไม่ได้แปลว่าคนคนนั้นเขาจะผิดเพียงแต่ว่าคุณไม่ชอบรูปลักษณ์เจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยจนรู้สึกชินแต่ว่าไม่ถึงขั้นที่น้องน้ำเขาจะไปฟ้องร้องนะคะเพราะเขารู้สึกว่าไม่อยากเอาชีวิตไปยุ่งกับคนประเภทที่คิดลบ
อืม อืม อ่านะฮะไม่เหมือนค่ะเพราะว่านางโรฮิงญาเนี่ยก็เป็นชนเผ่าของทางพม่า
ค่ะ
ไม่ใช่คนไทย
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนพม่าด้วยถ้าเกิดเป็นการมีการเรียนประวัติศาสตร์นะฮะ
อืมอืม ค่ะ
เป็นบังคลาเทศหรือปากีเนี่ยเขายกทัพมาสู้กับตอนนั้นสู้กับพม่าหรือสู้กับชนกลุ่มน้อยหรือสู้กับอังกฤษพี่เต๋อจำไม่ได้แล้ว
อืม
แล้วก็ไม่ได้กลับไป
ค่ะ
แล้วก็มาตั้งถิ่นฐานอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ถิ่นฐานของเขาด้วยมันเป็นแผ่นดินของพม่าเขา
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
แล้วพอตั้งไปตั้งมาแล้วก็ยังอยู่กัน แล้วก็ศาสนาก็ต่างกัน
อ
แล้วก็รูปืลักษณ์ก็ต่างกัน
ม ค่ะ
แล้วก็น้องน้ำเนี่ยจะบอกว่าเหมือนโรฮิงญาไหมก็แล้วก็จะบอกไม่เหมือนเพราะน้องน้ำเขาไม่ใช่ลูกครึ่งแอฟริกันหรือโรฮิงญาเขาเป็นลูกคนใต้แท้ๆพ่อแม่เขาเป็นคนใต้นะคะ
อืม ค่ะ
คนอำเภอนาหม่อมนะฮะจังหวัดสงขลานะฮะคนใต้นะไปทางใต้หน้าต่างนี้เยอะ
ค่ะ เนาะประมาณนี้เลยอืม
ใช่หน้าตาเหมือนมัสคาร่าเนี่ยเต็มเลย
อ๋อแต่เขาไม่ใช่คนใต้นี่มาซาร่าน่ะ
เออนะฮะ มัสคาร่าเขาเป็นคนใต้
เหรอคะใต้อะไรแม่
ใช่ใต้กรุงเทพไปนิดนึงอืมใต้กรุงเทพนิดนึงเขาอยู่ปทุมนะฮะอ่ะ
ใต้อ๋อ <laughs> ค่ะ
ใครหนอใครนะนางงามหน้าแป้นนะฮะหนีหนี้กว่าหกหลักนะฮะใช้ชีวิตแล้วก็สุขสบายด้วยฮะ
โอ้โห ฉาวแล้วฉาวอีกนะคะ ในวงการนางงามช่วงนี้มีแต่ประเด็นดราม่าให้เราได้ตามเผือกกันค่ะ คราวนี้เนี่ยถึงคิวของนางงามหน้าแป้นแอนคุณแม่นะคะ ที่ยืมเงินเอาไปหมุนตอนประกวดที่ลอนดอน เจ้าหนี้เนี่ยก็คือทนไม่ไหวแล้ว
อ้าว ตายห่าแล้ว
จะฟ้องศาลแล้วนะคะ เพราะว่ายังไม่ยอมคืนเงิน คือต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดจากเจ้าหนี้รายนึงใครแม่
อ๋อ ดูมงกุฎแล้วฉันรู้เลย
เฮ้ย จริงเหรอแม่
เออแล้วพอไปประกวดที่ลอนดอนมันมีแค่มีแค่มีกี่มีมันก็มีหลายคนแต่มันมีพอเห็นมงกุฎแล้วรู้อะไรไงต่อ
เอ้ย แล้วคือคือประเด็นนี้มันเกิดจากเจ้าหนี้คนนึงด้วยแหละค่ะที่เขาอ้างว่านางงามหน้าแป้นกับคุณแม่นางงามเนี่ยไปหยิบยืมเขามา แต่พอถึงเวลาต้องใช้คืน บอกปัดอ้างสารพัดนู่นสารพัดนี่นะคะแถมจำนวนเงินก็ไม่ได้น้อยด้วย ถ้ายกนิ้วขึ้นมานับเนี่ยอยู่ประมาณหกหลัก ตอนไปยืมเนี่ยก็อ้างว่าคุณแม่นางงามหน้าแป้นเขาให้เหตุผลว่าหมุนเงินไม่ทันต้องใช้เงินเอาไป support ลูกตอนไปประกวดที่ลอนดอน
อ่า
ล่าสุดเนี่ยเห็นว่าเจ้าหนี้เขาก็หมดความอดทนนะคะไปขึ้นศาลฟ้องเพื่อให้ช่วยไกล่เกลี่ยแต่ว่าทั้งนางงามหน้าแป้นแล้วก็คุณแม่นางงามก็ยังทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อนใช้ความเงียบเข้าสู้ค่ะแล้วก็เจ้าหนี้เนี่ยเขาก็ส่งข้อความไปคุยนะแบบถ้อยคำสุภาพเลยแต่ก็โดนบล็อกทุกช่องทางไปเลยพอเข้าไปส่องบนโซเชียลตอนนี้ทั้งนางงามหน้าแป้นแล้วก็คุณแม่ของเธอใช้ชีวิตแบบสุขสบายแบบว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอะค่ะอืม
อืม อ๋อไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนะฮะ
ใครแม่
เมื่อตอน สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยคนก็คนไทยก็ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนะฮะแล้วก็สถาบันทางการเงินก็ล้มกันนะฮะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
นี่ก็ใช้ใช้กันไปนะเพราะว่าน่าจะได้เงินกลับบ้านได้รถไปครบแล้วนี่
หรอแม่ใครอะแม่เขียนให้หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกหลังรายการแต่เห็นมงกุฎปั๊บฉันก็อ้าว
อ่าอ่าโอเคได้ รู้เลยว่าเวทีไหน
รู้เลยว่าใคร นะฮะอ่ะคุณผู้ชมนะเดี๋ยววันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
เราสองคนต้องขอขอบคุณนี่เลยนะ เอ บี Coffee นะฮะผสมรังนกแล้วก็คอลลาเจนนะฮะมีทั้งรังนกคอลลาเจนนะฮะกาแฟผลิตจากพันธุ์อาราบิก้านะฮะอะโวคาโดถั่งเช่าตังกุยแล้วก็ส้มแขกแล้วก็ครีมเทียมนะทำมาจากน้ำมันรำข้าวขมิ้นชันนะฮะวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าคุ้มแสนคุ้มซื้อทั้งเซ็ตเนี่ยนะฮะทานดื่มได้เนี่ยประมาณ สามถึงสี่ เดือนเลยทีเดียวให้เยอะมากแล้วก็ถ้าเกิดสมมติเราไม่พอใจยินดีคืนเงินด้วยครับ
อืม ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับโปรสุดคุ้มปกติในหนึ่งกล่องจะมียี่สิบซองแต่ถ้าวันนี้คุณรับไปเลยจำนวนสี่กล่องเขาจะแถมฟรีให้เลยกับแก้ว เอ บี Coffee หนึ่งใบแล้วก็กาแฟ Coffee อีกหนึ่งซองไปเลยนะคะเพราะว่าเขาจะให้เราเนี่ยไปชิมกันก่อนถ้าเกิดว่าชิมแล้วรู้สึกว่าไม่ถูกใจรู้สึกว่าไม่ค่อยอร่อยสามารถคืนเงินได้เลยเรายินดีคืนเงินให้กับคุณนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจัดไปเลยค่ะพิเศษราคาเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นรวมทั้งหมดคุณจะได้กาแฟไปเลยแปดสิบเอ็ดซองด้วยกันสนใจโทรด่วนค่ะศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สอง ห้า ย้ำนะคะ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สอง ห้า ค่ะ
เอบี Coffee นะผสมรังนกนะคุณผู้ชมเวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานแล้วก็โรฮิงญาข้างในต้องขอลาไปก่อนนะเพราะจะเป็นโรฮิงญาที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะฮะ
โอ้โห ค่ะ
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ